น้องบราวน์ตัวนี้ เย้ ตัวนี้คือที่อยากได้มากที่สุดเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาในอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งวันนี้จะไม่มาเอ่อรีวิวเรื่องอื่นแล้ว จะมารีวิวของเล่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าใครได้ติดตามผมมาตั้งแต่ต้นนะครับ จะเห็นว่าเวลาที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ย ผมจะซื้อของเล่นมาแล้วก็เอ่อเอามารีวิวให้ดูว่าผมสุ่มอะไรบ้าง เป็นคนชอบสุ่ม เป็นคนชอบเสี่ยงอะนะครับ ว่าลุ้นดูว่าตัวเองจะได้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวันนี้เราก็เลยไม่ได้ไปญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าประเทศเราล็อกดาวน์ ก็กึ่งกึ่งล็อกดาวน์ คือมันยังไม่ล็อกดาวน์จริงๆ แต่ว่าเออมันการเดินทางก็ยังไม่สะดวกสายการบินก็ยังไม่ค่อยได้ทำงานกันเอ่อได้ทำการบินกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็เลยต้องค้นหาของในประเทศเนี่ยแหละ มาสุ่มกันเอง เพื่อความสนุกส่วนตัวของเราเองนะครับ วันนี้ผมได้อะไรมา ผมได้ของจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ นั่นก็คือ Chupa chups เย้ นี่นะครับ เย้ Chupa chups Chupa chups คืออะไร Chupa chups ก็คือลูกอมแบบที่มี เอ่อ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม้เสียบอะครับ แล้วก็ตัวไม้เสียบเนี่ย ก็ทำให้เราสามารถกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นลูกอมอยู่ด้านใน มีรสต่างๆ คำว่า chupa chupa นะครับ chupa แปลว่าอะไร chupa แปลว่า เป็นภาษาสเปน ใบ้ให้ก่อน เนื่องจากผมพูดภาษาสเปนได้เนาะ chupa แปลว่า ดูดครับ chupa แปลว่าดูด เอ่อ มาจาก verb นะครับคำกริยาคำว่า chupar นะครับ เพราะฉะนั้นเวลากินทุกคนก็เลยจะดูด ไม่ต้องสาธิตเนาะ โอเค เอ่อ วันนี้ซีรีส์ที่เรามาดูของแถมจากน้อง Chupa chups เนี่ย ก็คือ น้อง Line Character ครับ เย้ ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> แต่ตัวนี้ก็คีบมาเหมือนกัน เป็นคนอย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบลุ้น เอ่อ น้อง Line Character ก็จะมีอยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งในวันนี้มันจะมีให้เราลุ้นทั้งหมด อ่า เห็นไหมเอ่ย มีให้เห็นทั้ง มีให้ลุ้นทั้งหมด สิบ รูปแบบนะครับ สิบ แบบด้วยกัน อ่า เราอยากได้ใคร เราอยากได้ น้องหมีบราวน์สิ <laughs> เพราะเป็นตัวที่ชอบที่สุดครับ น้องหมีบราวน์ แล้วก็คนนี้ก็น่ารักนะ อืม แล้วก็มีอะไรนะ ตัวกบอะ แล้วก็มีแซลลี่ใช่ไหม คือ คือตัวลูกเจี๊ยบถูกไหมครับ อืม เดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันก่อนดีกว่า ส่วนนี้ก็ หมดหน้าที่ในการโชว์ตัว <laughs> มา เรามาลุ้นกันลูกแรก ว่าจะได้อะไรบ้าง อึ๊บ อึ๊บ เขาก็จะมี ด้านที่ให้เปิดนะครับ โอ้ย แอบเปิดยากกันนะเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ได้แล้ว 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 อืส อย่า แล้วมันก็ไม่ไปตามรอยด้วยนะ <laughs> ทั้งหมดวันนี้เราจะเปิดกันทั้งหมด แปด ลูกนะครับ ซื้อมาทั้งหมด แปด ลูก ได้แล้ว ได้แล้ว อือ จึง ความยากลำบากในการที่ทำสดไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ด้านในก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้วิธีเปิด กดเลย กด กด นี่ แล้วมันจะออกมาเองเลยนะครับ คล้ายๆโปเกมอนเลยเนาะ ของโปเกมอน เย้ ได้คนนี้ก่อนเลยนะครับ แน่ แล้วก็จะมีแผ่นการ์ดให้นะครับ นี่ จึงจึงจึง นอกจากนี้เขาก็จะมีบอกด้วยว่ามีทั้งหมดกี่แบบเป็นรูปแบบอะไรบ้างในการ์ดข้างในนะครับ เหมือนเหมือนกับกาชาปองอะไรพวกนี้เลย อ่า เราแกะออกมาดูก่อนเนาะ เอาใหม่สิ อ่ะ รีวิวให้ก่อนว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง แล้วก็ได้ Chupa chups นะครับ เป็นรสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไม่รู้จะต้องสุ่มหรือเปล่านะครับ อ่ะ Chupa chups รสสตรอเบอรี่นะครับ อ่ะ oops เราได้ตัว basic เลยเนาะ ทาดา เฮ้ น้องคนนี้นะครับ อ่ะ เราตั้งไว้ข้างหน้าเลยแล้วกันเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นกัน เห็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะ แวบ งั้นเราไปกันเร็วๆเลยเนาะ มา ลูกที่สอง ขออย่างเดียวคือขอให้มันไม่ซ้ำ แค่นั้นก็พอแล้ว พอใจแล้ว นี่คือเสน่ห์ของการลุ้นการกาชานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมได้กลับมาไปบินญี่ปุ่นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะสุ่มเยอะๆนะ เพราะว่าเป็นคนชอบสุ่มมาก กระเป๋ามีแต่ของเล่น มาแล้ว อ่า สรุปว่า Chupa chups ไม่ ไม่สุ่มนะครับ เป็นรสสตรอเบอรี่หมดเลย ตื้อ คนนี้อีกแล้ว เออ ได้ครบสองแบบแล้วนะครับคนนี้ เย้ สับวางไว้แล้วกันนะครับ โอ้ แต่ช่วงเนี้ย เออ แต่ แต่ของเซเว่นนะครับ ของสุ่มพวกเนี้ยในเมืองไทยดีอย่างนะว่าเราอะเข้าไปตามเว็บที่เขามีโพสต์กันเยอะๆ ก็จะมีคนมา reply ไว้ว่าขอแลก สมัยก่อนผมก็เคยแลกเหมือนกัน ไอ้ ตัวต่อเลโก้ตุกๆอะครับ แล้วก็ส่งให้เขาผิดก็มี <laughs> แท้แด แวบตึ้ง น้องบราวน์ เอ้ย ตัวนี้คืออยากได้ที่สุดเลย น้องบราวน์ตัวนี้ เย้ ตัวนี้คือที่อยากได้มากที่สุดเลยครับ นี่ทาดา เบาในเบอร์เกอร์นะครับ ก่อนเบอร์เกอร์ โคตรน่ารักเลยอ่ะ เรายังโชคดีดวงดีไม่ซ้ำอยู่นะครับ มา ลูกที่สี่ แล้วเราก็ไม่ได้ครบสิ ได้ไม่ครบ ซื้อมาแค่แปด เอาแค่ไม่ซ้ำกันละกันเนาะ ตัวที่เหลือก็ไปหาเอา มา ลุ้นกัน จึ๊บ เฮ้ย มันติด แป๊บ ตึง เฮ้ย สีชมพู เย้ ชื่ออะไรเมื่อคืนดูชื่ออยู่ลืมชื่ออะ ที่เป็นน้องสาวของบราวน์นะครับ ไม่ซ้ำ เย้ น่ารักเลย ไม่ซ้ำด้วย แล้วลูกอมเราจะกินอะไรหมดเนี่ย <laughs> ประจำเป็นคนไม่ค่อยกินลูกอมครับ คือที่บ้านนะตั้งแต่เด็กไม่ให้กินลูกอม อืม แต่ก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่านี่เพิ่งไปขัดหิน เอ่อ ไปขูดหินปูนมา คุณหมอก็บอก โอ้โห ฟันไม่ไม่ผุเลย อายุเท่านี้แล้ว เป็นคนที่ไม่เคยฟันผุเลยนะครับ ในชีวิต อืม มาแล้ว ถ้า เอ่อ อาย เนี่ยมันติดอ่ะ เฮ้ย เอ้ย ตึง อืม ซ้ำแล้ว น้องซ้ำแล้วอ่ะ ตึง ได้ซ้ำซะแล้วนะครับ แต่เป็นซ้ำตัวดีนะ ไม่เป็นไร ช่างมัน แล้วเราก็จะโยนทิ้งไว้ข้างๆ แล้วเราก็จะไม่บอกว่า ไม่ถ่ายให้เห็นว่าข้างๆเราทำเลยไว้ขนาดไหนนะครับ มาเหลืออีกสามลูก พูดถึงเซเว่นตอนนี้ก็มีของ ของใหม่ๆมาเยอะเนาะ พวกพวกของเล่นมันก็จะเหมือน เอ่อ พวกเซเว่นญี่ปุ่นละ เมื่อพวก เอ่อ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่น คือมันก็จะมีของเล่นแทรกอยู่ในของกินเยอะแยะนะครับ มาลูกที่หก อือตึง ว้าว เขียวๆมาแล้ว ทาดา มาแล้วนะครับ ตัวเลนาร์ด เลียวนาร์ดนะครับ เลนาร์ด อ่ะหนึ่งโชว์ มาแล้ว เลโอนาร์ด ลงไป <laughs> เดี๋ยวต้องมานั่งเก็บอีกนะครับ ไม่เป็นไรเราอยู่ในห้องนอนตัวเอง มา อ่ะ เริ่มไหวใช่ ฮึบ เย้ สีเหลืองซัลลี่มาแล้ว อันนี้ก็จะลงไปนะครับ <laughs> แล้วมันก็จะปลิว นี่มาแล้ว สเก็ตบอร์ดมาเลย เห็นไหมครับ น้องมากับสเก็ตบอร์ด นี่ โอ้ยโอเค ซ้ำแค่ตัวเดียวนะตอนนี้ ซ้ำตัวเดียวพอนะ สุดท้ายแล้ว มาดู ฮึบส์ เฮ้ย ทำไมแกะง่ายขึ้นมา ซ้ำอ่ะ แต่เป็นซ้ำตัวดีทั้งคู่เลยนะ โอเค เป็นไงครับกับการสุ่มวันนี้ของผม สุ่ม Chupa chups ใน เอ่อ character เลือก เอ่อ ไลน์นะครับ แล้วก็ได้ซ้ำไปแค่ สอง ตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาแลกเอา แล้วก็ไปหาตัวที่เรายังไม่ได้ไม่ครบนะครับ ตัวที่ได้ไม่ครบก็คือ น้อง น้อง น้องสาวของบราวน์นะครับ ในอีก character หนึ่ง เลียนาซัลลี่นะครับ ในอีก character หนึ่งก็คือขาดแค่ สามปะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดสี่แบบ อ๋อ น้องบราวน์แบบธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขาดอีกสี่แบบที่ยังไม่ได้ หรือเราจะมาสุ่มเพิ่มกันดี เออ ซื้อมาสุ่มเพิ่มดีไหม อีกสักเทปหนึ่ง โอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครถูกใจอย่าลืมไปเก็บด้วยนะครับ ตาม เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านของคุณ แล้วก็ เอ่อ มานั่งอวดกันบ้างนะว่าใครได้อะไรบ้าง ได้ซ้ำกันหรือเปล่า สำหรับผมวันนี้ก็ happy แล้ว เพราะว่าตัวที่อยากได้มากๆสองตัวคือนี้ รวมทั้งตัวนี้นะครับ ได้หมดเลย แต่ว่ามีซ้ำ <laughs> โอเค เดี๋ยว เอ่อ ถ้ามีอะไรให้สุ่มกันอีก เดี๋ยวผมจะนำมาสุ่มให้ดูนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราได้อะไร เอาของไทยๆก่อนละกัน ถ้าได้กลับไปบินญี่ปุ่นเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะลุ้นของญี่ปุ่นให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ กด subscribe กับกดไลค์ก่อน <laughs> ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย มีคนได้ซีนอีกหนึ่งรอบ บ๊ายบาย